DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรามหามัน Van Helsing นักล่าเผ่าพันธุ์ปีศาจถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ณทรานซิลเวเนียปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชาวบ้านที่นี่ต่างบุกเข้ามาในปราสาทแห่งหนึ่งเพื่อตามล่าศาสตราจารย์วิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ที่เขาได้สร้างปีศาจแฟรงเกนสไตน์ขึ้นมาไอ้แดกคิวล่ามันก็ได้มาหาศาสตราจารย์วิกเตอร์ซึ่งมันนะก็อยากได้ปีศาจที่ศาสตราจารย์สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปใช้ในงานของมันแต่ด็อกเตอร์แกก็ไม่ให้ไว้ด้วยความโมโหไอ้คราวมันก็จะฆ่าพี่แกเลยวิกเตอร์เลยจะขอให้อีกอร์ช่วยหน่อยแต่มันกลับตอบมาว่ามันนั้นเป็นลูกน้องของท่านคราวและไอ้แดกคิวล่ามันก็ได้แดกเลือดพี่แกจนตายหาไปในตอนนั้นอสูรแฟรงเกนสไตน์ก็หลุดออกมาครับและมันก็ได้มาโจมตีแดกคิวล่าเลยแฟรงเกนสไตน์ก็ได้พาศาสตราจารย์หนีออกมาจากปราสาทนั้นและแดกคิวล่าก็ได้ตื่นขึ้นมาจากไฟแต่มันก็ไม่เป็นอะไรเลยสักนิดเดียวและมันก็ได้กลายร่างเลยละเว้ยแฟรงเกนสไตน์ก็วิ่งหนีไปที่กังหันลมส่วนพวกชาวบ้านที่ตามมาก็จัดการเผาที่นั่นทันทีแต่ในตอนนั้นแดกคิวล่าก็บินออกมาจากปราสาทเว้ยทุกๆคนก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงส่วนทางของศาสตราจารย์วิกเตอร์และแฟรงเกนสไตน์ก็ตกลงไปในกองเพลิงจนตายห่าไปเลยล่ะครับมันก็ทำให้แดกคิวล่าและเมียทั้งสามของมันเสียใจเป็นอย่างมากที่ได้เสียปีศาจที่ด็อกเตอร์ได้สร้างขึ้นมาล่ะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นหนึ่งปีที่ปารีส Van Helsing ก็โดนตั้งค่าหัวครับซึ่งพี่แกนี่แหละก็คือพระเอกของเราในตอนนั้นพี่แกก็ได้ยินเสียงปีศาจแถวๆนั้นพอดีแล้วพี่แกก็ได้มาเจอกับศพของหญิงสาวที่โดนฆ่าพี่ Van Helsing ก็ได้เข้ามาในตึกร้ายๆแห่งหนึ่งเขานั้นก็ได้เจอกับยักษ์ตัวบักเอกที่ชื่อว่าไฮแต่ที่จริงแล้วเขาก็คือด็อกเตอร์จัคเคิลที่ได้กลายร่างเป็นปีศาจไปแล้วครับมันนั้นก็ได้ฆ่าหมูเห็ดเป็ดไก่ไว้เยอะแยะมากมายเลยทำให้พระเอกต้องมาตามจับมันแต่มีหรือที่มันจะยอมให้จับดีๆว่าแล้วทั้งสองคนก็อัดกันเลยละเว้ยพระเอกนั้นก็ได้ใช้กรงจักรตัดแขนของมันได้แต่ด้วยความถึกบึกบึนมันก็อัดพระเอกจนตกตึกเลยพี่เวนก็ได้ใช้ตะขอดึงมันเอาไว้แต่ไอ้ยักษ์นั้นก็ได้ดึงกลับจนมันนี่ตกตึกและไอ้ยักษ์ก็โดนเหวี่ยงจนลอยเลี้ยวแต่ในตอนนั้นมันก็กลับร่างเป็นมนุษย์พอดีจนทำให้มันนี่ตกลงไปที่พื้นจนตายห่าไปเลยล่ะครับเมื่อผู้คนมาเห็นศพของด็อกเตอร์จัคเคิลก็เข้าใจผิดไปว่า Van Helsing นั้นเป็นคนทำมันก็ทำให้พระเอกของเราโดนตีตราว่าเป็นฆาตกรเลยล่ะครับหลังจากเสร็จภารกิจ Van Helsing ได้กลับมาที่โบสถ์แห่งโรมเพื่อที่จะรับภารกิจต่อไปจากองค์กรลับที่ทำการล่าปีศาจแต่เมื่อพระเอกมาถึงเขาก็โดนบาทหลวงด่ายับเลยล่ะครับที่ค่ายยักษ์ฮาวและได้ทำโบสถ์ที่นั่นจนพังเละเทะซึ่งพระเอกนั้นก็เสียความทรงจำในอดีตจนหมดและเขาต้องมาทำภารกิจนี้เพื่อหวังว่าสักวันความทรงจำของเขาจะกลับมาครับและบาทหลวงก็ได้มอบภารกิจต่อไปให้กับพระเอกโดยพี่ Van Helsing ต้องเดินทางไปที่ดินแดนตะวันออกที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโรมาเนียไปยังดินแดนที่ต้องสาปดินแดนอาถรรพ์ถิ่นที่อยู่ของแดกคิวล่าซึ่งเรื่องราวได้เริ่มต้นเมื่อ สี่ร้ ร้อยห้าสิบ ปีมาแล้ว เมื่ออัศวินทรานซิลเวเนียนามว่าวาลาเรียสได้สาบานกับพระเจ้าว่าตระกูลของเขาจะไม่ยอมขึ้นสวรรค์จนกว่าจะกำจัดแดกคิวล่าไปจากโลกนี้แต่จนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่สำเร็จและล่าสุดวาริสวาลาเรียสกษัตริย์แห่งยิปซีก็หายสาบสูญไปเป็นปีแล้วและตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ลูกของเขาสองคนคือเจ้าชายเวลเคนและเจ้าหญิงแอนนาและถ้าหากสองคนนี้ตายก่อนแดกคิวล่าวิญญาณทั้งเก้าชั่วโคตรของตระกูลวาเลเรียสก็จะติดอยู่ในนรกชั่วกัปชั่วกัลป์บาทหลวงก็เลยส่ง Van Helsing ไปเพื่อที่จะแหกนรกให้กับพวกเขาครับท่านบาทหลวงก็ได้มอบชิ้นส่วนบางอย่างให้กับพระเอกซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่วาเลเรียสเคยฝากไว้เมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนและเขาก็ไม่รู้ครับว่ามันคืออะไรแถมสัญลักษณ์นั้นมันก็เหมือนกับแหวนของพระเอกอีกด้วยพี่เวนก็ได้มาหาข้าวพระนักประดิษฐ์ของที่นี่พี่แกนั้นก็มีอาวุธเจ๋งๆมากมายเลยล่ะครับและพระเอกก็ได้ชวนพี่แกออกเดินทางไปกับเขาด้วยครับณป่าแห่งหนึ่งที่ทรานซิลเวเนียเวลเคนก็กำลังล่อ werewolf อยู่และมันก็ออกมาจริงๆด้วยเว้ยพวกเขาก็พยายามฆ่ามันสุดชีวิตแต่ปืนของเวลเคนก็ตกไปคือถ้าจะฆ่ามนุษย์หมาป่าก็ต้องฆ่าด้วยกระสุนเงินนะครับและเจเอ็นนานางเอกของเราก็โผล่มาเธอนั้นก็จะเอาปืนมาฆ่ามันละครับแต่ไอหมาป่ามันก็หลุดออกมาแล้วเว้ยมันก็ได้ไล่นางเอกสุดชีวิตแถมแอนนาก็ได้มาถึงหน้าผาแล้วด้วยแต่แล้วเวลเคนก็มาช่วยแอนนาเอาไว้ทำให้เขาและมนุษย์หมาป่าตกลงไปในแม่น้ำเลยล่ะครับนางเอกนี่ก็เสียใจเลยนี่พี่ชายเราตายแล้วหรือเนี่ย Van Helsing และเขาก็ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาข้ามหลายๆอย่างมาจนพวกเขามาถึงทรานซิลเวเนียแล้วล่ะครับแต่เมื่อมาถึงผู้คนในหมู่บ้านก็มาล้อมพี่แกไว้เลยเพราะพวกเขานั้นไม่ค่อยไว้ใจคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่ครับแล้วพี่แวนก็ได้เจอกับเจแอนนาคนสวยเธอนั้นก็ไม่อยากที่จะต้อนรับพระเอกสักเท่าไหร่แต่แล้วไอ้พวกแย้บินได้มันก็โผล่มาแล้วเว้ยซึ่งมันก็คือเมียรักของแดกคิวล่าทั้งสามที่ชื่อว่ามาริชกาเอลิราและเวโรนาล่ะครับทุกคนในหมู่บ้านก็วิ่งหนีกันสุดชีวิตเลยและพระเอกของเราก็ยิงใส่มันไม่ยั้งบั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 งซัดกันไปซัดกันมาแอนนาก็หนีเข้ามาในบ้านหลังนึงแต่เจ๊แกก็ได้มาเจอกับแวมไพร์อยู่ดีครับทางของพระเอกพี่แกก็กำลังเผชิญหน้ากับอีเจมาริสกาและข่าวก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าน้ำมนต์อยู่อีกฝั่งหนึ่งส่วนทางของแอนนาอีเจเอลิรากับเวโรนาก็กำลังจะแดกเลือดของเธอแล้วล่ะครับพระเอกก็ได้วิ่งเอาปืนหน้าไม้และรอยยี่ขี้แต่กางเกงไปที่น้ำมนต์ว่าแล้วพี่แกก็เอาปืนไปจุ่มน้ำมนต์แล้วก็กราดยิงไอ้มาริสกาไม่ยั้งเลยไอ้สองตัวนู้นมันก็รู้แล้วล่ะครับว่ามาริสกาโดนฆ่าพวกมันก็รีบบินหนีกลับไปและอีเจมาริสกาก็ตายโหงโก้งโค้งไปเลยล่ะครับผมหลังจากทุกๆอย่างสงบลงชาวบ้านก็ต่างมาด่าพระเอกกันใหญ่เลยครับที่ได้ฆ่าผีดูดเลือดเพราะว่าจะทำให้พวกมันโกรธกว่าเดิมอีกแต่นางเอกก็ได้มาบอกกับทุกๆคนในหมู่บ้านว่าพระเอกก็คือคนแรกที่ได้ฆ่าแวมไพร์ในรอบร้อยปีสุดยอดจริงเลยเนี่ยและเธอก็ได้ชวนพี่เวนไปกินเหล้าที่ปราสาทของเธอครับไอเด็กคิวล่าก็ได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลหลังจากที่รู้ว่าหนึ่งในเมียของมันตายทำให้พี่แกน่ะโมโหอย่างแรงเลยเนี่ยไอเด็กมันก็คิดที่จะขยายพันธุ์ลูกของมันอีกครั้งครับมันก็เลยสั่งให้ทีมงานของอีกอไปเตรียมตัวที่ปราสาทเฟรนเกนสไตน์เลยล่ะครับแอนนาก็ได้พาคาวและพระเอกมาที่บ้านของเธอและเธอก็ได้เล่าครับว่า สี่ร้อย ปีก่อนหน้านี้เด็กคิวล่ามันเคยอยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละแต่ในตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ไส และพ่อของเธอก็ได้ดูภาพภาพหนึ่งอยู่นานมากเพื่อที่จะหาที่กบดานของมันแต่เขาก็ไม่เคยหาเจอเลยแอนนาก็รีบร้อนที่จะไปฆ่าแวมไพร์พวกนั้นครับแต่พระเอกก็ได้เตือนเธอว่าถ้ารีบไปแบบนี้มันจะเสียเปรียบนะเราต้องวางแผนกันก่อนสิแล้วค่อยไปล่าด้วยกันแต่เธอก็ไม่ยอมฟังพระเอกครับพี่ซิงก็เลยวางยาสลบเธอเข้าให้เลยแหละครับผมในกลางดึกคืนนั้นแอนนาก็ได้ตื่นขึ้นมาครับและเธอก็รู้ว่ามีสิ่งแปลกๆอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อหาไปหามาไอ้ werewolf มันก็โผล่มาแล้วเว้ยแต่ในตอนนั้นเองเมฆก็ได้บังพระจันทร์พอดีทำให้นางเอกได้เจอกับเวลเคนอีกครั้งเธอนั้นก็ดีใจเลยที่พี่ชายของเธอยังไม่ตายแต่เวลเคนก็ได้บอกครับว่าเขานั้นมีเวลาน้อยและพี่แกก็กำลังจะบอกความรักของแดกคิวล่ากับแอนนารู้แต่เขาก็กลายร่างเป็น werewolf มนุษย์หมาป่าเลยละเว้ยและพระเอกก็มาไล่มันได้ทันเวลาครับไอหมาป่านั้นก็ได้วิ่งเข้ามาในเมืองพระเอกก็ได้พากระสุนเงินตามหลังมันมาด้วยเดินไปเดินมา Van Helsing ก็ได้เจอกับสัปเหร่อหน้าผีที่มันกำลังขุดหลุมฝังศพให้กับพระเอกอยู่ครับและในตอนนั้น werewolf ก็โผล่มาพอดีและสัปเหร่อคนนั้นก็โดนมันอัดจนตายห่าไปเลยล่ะครับและเอนนาก็ได้มาห้ามพระเอกไม่ให้ฆ่าพี่ชายของเธอไว้ทันเธอนั้นก็ไม่อยากให้พี่ชายของเธอตายครับเพราะว่าเธอนั้นเหลือเพียงแค่พี่ชายของเธอคนเดียวแล้วล่ะและพระเอกของเราก็พร้อมที่จะเคียงข้างเธอไปช่วยเวลเคนด้วยในตอนนี้ไอ้อีกอนและลูกสมุนของมันก็กำลังเตรียมการทดลองอะไรบางอย่างอยู่ที่ปราสาทและแล้วเอนนาและพี่แวนก็ได้เดินทางมาถึงปราสาทแฟรงเกนสไตน์แล้วล่ะครับเวลเคนก็ได้กลับมาหาแดกคิวล่าและมันนั้นก็จะใช้พี่แกในการทดลองแต่ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มเวลเคนก็ได้เจอกับคนที่โดนทดลองก่อนหน้านี้ซึ่งมันก็คือพ่อของเวลเคนนี่แหละและพวกมันก็จับพี่แกไว้เลยล่ะครับทางของพระเอกก็ได้เดินเข้ามาในปราสาทนั้นและพวกเขาก็ได้เจอกับรังดักแด้อะไรบางอย่างที่พวกมันโดนเชื่อมต่อกับไฟฟ้าเอาไว้แถมมันก็มีเป็นร้อยๆอันเลยเวลเคนก็โดนส่งขึ้นไปบนยอดหอคอยและสายฟ้าก็ผ่าลงมาเลยละเว้ยมันก็ทำให้ไฟฟ้ากระจายไปทั่วทั้งปราสาทเลยและมันก็ได้ไปปลุกลูกของแวมไพร์ขึ้นมาครับพวกมันนับร้อยๆก็บินว่อนไปทั่วเลยละครับตอนนี้แดกคิวล่าก็ได้บอกทั้งสองเมียรักของมันให้ออกไปสอนล่าเหยื่อให้กับลูกของมันด้วยทางของพี่ Van Helsing ก็ออกไปยิงลูกแย้บินได้นั้นบ้องบ้างบ้องบ้างมันก็ทำให้แดกคิวล่าโกรธมากมันก็พุ่งมาจัดการพระเอกทันทีทางของนางเอกก็ได้มาที่ห้องทดลองครับและเธอก็ได้เห็นว่าพี่ชายของเธอกำลังโดนไฟฟ้าช็อตอย่างหนักอีกด้วยไม่นะพี่ชายของฉันไอ้พวกลูกแวมไพร์ก็ได้บินไปถึงหมู่บ้านแล้วล่ะครับตอนนี้และพวกมันก็เริ่มบรรเลงลายเคงชาวบ้านทันทีทางของพระเอกพี่แกก็ได้เอาหมุดเงินไปแทงที่หัวใจของแดกคิวล่าแต่มันก็ไม่เป็นอะไรเลยสักนิดเดียวครับอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วไหมล่ะไอ้แดกคิวล่ามันก็จำพระเอกได้ครับแต่พี่เวนก็จำเรื่องราวในอดีตของพี่แกไม่ได้เลยสักนิดเดียวและไอ้แดกคิวล่าก็ได้เรียกพระเอกว่ากาเบรียลละครับและไอ้แดกก็อยากที่จะฟื้นความทรงจำให้กับพระเอกด้วยแต่พระเอกก็เอาไม้กางเขนจ่อหน้ามาเลยเว้ยแต่มันก็ไม่เป็นอะไรอีกในตอนนี้ที่หมู่บ้านก็ชุลมุนกันใหญ่เลยและพี่ข่าวของเราก็ได้ช่วยอีเจคนหนึ่งเอาไว้ได้ และแล้วพวกแย้บินได้ก็ระเบิดและพวกมันก็กระจุยกระจายเละเทะไปหมดเลยล่ะครับอ้าวตายห่าเฉยเลยพระเอกที่หนีมาจากไอเด็กคิวล่าก็ได้ไปช่วยนางเอกออกมาจากหอคอยและทั้งสองคนก็เอาตัวรอดมาได้ครับในตอนนี้พวกแวมไพร์ก็อดครวญใหญ่เลยที่ลูกๆของมันตายเพราะความผิดพลาดจากการทดลองและไอเด็กคิวล่าก็ได้สั่งให้ werewolf ออกไปตามล่า Van Helsing ด้วยครับพระเอกและนางเอกก็ได้มาที่ซากกังหันลมเก่าๆใกล้ๆปราสาทแอนนาก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าเธอนั้นลองมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นไม้กางเขนหมุดเงินแต่ก็ไม่สามารถฆ่ามันได้เลยสักอย่างและก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าจะต้องฆ่ามันยังไงทั้งสองคนก็กำลังสวีทกันเลยล่ะครับแต่แล้วพวกพี่แกก็ตกลงไปในชั้นใต้ดินเลยที่ปราสาทของแอนนาข้าก็ได้ตื่นขึ้นจากการที่พี่แกได้พี่สาวชาวบ้านอ้าวมึงเป็นพระไม่ใช่ด้วยเนี่ยแต่แล้วเขาก็ได้บังเอิญเจอกับรูปบางอย่างครับแถมมันก็เคลื่อนไหวเป็น werewolf ซัดกับแวมไพร์อยู่ด้วยอีดอกกูตกใจเลยทางของนางเอกและ Van Helsing ทั้งสองก็ได้ตื่นขึ้นมาครับและก็ได้เจอกับปีศาจแฟรงเกนสไตน์เว้ยมันนั้นก็คิดว่าพวกพระเอกจะมาจับมันทำให้ทั้งสองฝั่งปะทะกันอย่างเมามันแต่สุดท้ายพระเอกก็เป่ายาสลบใส่มันได้ทันเวลาครับพี่แกก็ได้บอกกับพระเอกว่าอย่าให้เด็กคิวล่าเจอเขาเพราะว่าเขานี่แหละคือกุญแจที่จะทำให้ลูกๆของมันมีชีวิตขึ้นมาครับซึ่งมันก็มีตัวอ่อนอีกเป็นพันๆที่รังของมันที่รอเวลาออกมาแดกผู้คนอยู่ล่ะครับและพี่แกก็สลบไปนางเอกก็คิดที่จะฆ่ามันเลยแต่พี่เวนก็ได้มาห้ามเธอเอาไว้เพราะว่ามันอาจจะรู้ทางที่จะฆ่าเด็กคิวล่าก็ได้แต่ในตอนนั้นไอ้ werewolf ก็มาได้ยินพอดีและมันก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่เด็กคิวล่าแน่ๆเลยครับพระเอกก็เลยคิดที่จะพาแฟรงเกนสไตน์ไปที่โรมครับเพราะว่าที่นั่นจะปลอดภัยว่าแล้วพวกเขาก็ยัดแฟรงเกนสไตน์เข้าไปในรถม้าและได้ออกซิ่งไปทันทีซิ่งไปซิ่งมาอย่างเร็วจี๊ดไอ้แย้บินได้ก็โผล่มาอัดพระเอกเลยเว้ยพี่แวนก็สู้กับมันอย่างสุดแรงและพี่แกก็ได้กระโดดข้ามสะพานไปแต่มันก็ทำให้รถม้านั้นตกลงไปในหน้าผาครับไอ้แวมไพร์เวโรนาก็คิดที่จะไปช่วยแฟรงเกนสไตน์ออกมาแต่ในรถม้าคันนั้นก็ไม่มีใครอยู่เลยนั่นก็เพราะว่านี่ก็คือแผนของพวกพระเอกไว้และในรถม้านั้นก็มีหมุดสังหารอยู่และแล้วก็ตูมไอ้เวโรนาก็ตายห่าไปเลยพระเอกก็ได้มาขึ้นรถม้าของนางเอกแต่แล้วไอ้ werewolf ก็โผล่มาอัดทั้งสองพวกเขาก็เอาตัวรอดกันอย่างชุลมุนและพระเอกก็ได้ล่อ werewolf ออกไปได้ส่วนรถม้านั้นก็ระเบิดเถิดเทิงไปเลยล่ะครับในรุ่งเช้านางเอกก็ได้มาเจอกับเวลเคนพี่ชายของเธอเวลเคนก็ได้ขอโทษทุกๆอย่างกับแอนนาและเขาก็ได้สิ้นใจไปเลยล่ะครับนางเอกก็โกรธพระเอกมากที่ได้ฆ่าพี่ชายของเธอแบบนี้แต่เธอก็ได้เห็นแผลของพระเอกครับเพราะว่าพระเอกนั้นโดน werewolf กัดเข้าให้ซะแล้วล่ะชิบหายแล้วมึงเอ้ยแต่แล้วเอลิราก็โผล่มาและมันก็ได้จับตัวนางเอกของเราไปเลยล่ะครับทีมงานของพระเอกก็ได้เดินเข้ามาในเมืองบูดาเปสต์และเขาก็ได้เจอกับเอลิราอีกครั้งมันนั้นก็ได้มาให้ข้อเสนอกับพระเอกเพื่อที่จะแลกตัวแอนนากับแฟรงเกนสไตน์และมันก็ได้นัดพระเอกไปที่งานเต้นรำครับพระเอกก็ได้พาพี่แฟรงเกนสไตน์มาไว้ที่สุสานส่วนเขาและขาก็ได้ไปที่งานเต้นรำตามนัดครับที่งานเต้นรำแห่งนั้นก็มีผู้คนมากมายอยู่ที่นี่เต็มไปหมดและเจ แอนนาก็มาเต้นรำกับไอเดร็กคิวล่าอยู่ด้วยซึ่งมันก็ได้สะกดจิตเธอจนเธอควบคุมตัวเองไม่อยู่ครับและไอแดร็กมันก็รู้ด้วยว่าพระเอกนั้นจะมาเล่นตุกติกแน่นอนและมันก็ได้บอกความจริงว่าที่จริงแล้วทุกคนในนี้ก็คือแวมไพร์แล้วเว้ยและมันก็อยากที่จะเอาแอนนามาเป็นเมียของมันอีกคนด้วยและแดร็กคิวล่าก็จะแดกแอนนาแล้วล่ะแต่พระเอกก็บุกมาช่วยเจ๊แอนนาเอาไว้ทันละครับแต่แล้วไออีกอก็โผล่มาแถมมันก็ได้พาตัวพี่แฟรงเกนสไตน์มาด้วยส่วนไอแดร็กคิวล่าก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าที่นี่ก็คือถิ่นของมันและแล้วคนในนั้นก็ได้แยกเขี้ยวออกมาเลยละเว้ยพี่ตั้งเพศเลยนี่พระเอกและแอนนาก็วิ่งหนีตายสุดชีวิตส่วนเขาก็ได้เอาระเบิดแสงอาทิตย์ออกมาครับแล้วพวกเขาก็ได้กระโดดหนีทันทีและแล้วก็ตูมพวกมันก็ตายหาไปหมดเลยพระเอกก็ได้เห็นไออีกอที่กำลังพาตัวแฟรงเกนสไตน์ไปพี่แกก็เลยคิดที่จะช่วยพี่แฟรงค์แต่พวกเขาก็โดนขังเอาไว้ครับและในตอนนั้นพลัง werewolf ของพระเอกก็เริ่มออกมาทีละนิดแล้วล่ะครับจนเขานั้นเริ่มเก็บทรงไม่ก็อยู่แล้วด้วยพวกพี่แกก็ได้กลับมาที่ปราสาทแฟรงเกนสไตน์แต่ตอนนี้พวกมันก็ขนของหนีไปหมดแล้วล่ะครับทำให้พวกพี่แกต้องกลับมาที่ปราสาทของนางเอกเพื่อที่จะหาเบาะแสของประตูมิติที่จะไปยังปราสาทของแดร็กคิวล่าครับและพี่คาก็ได้สรุปให้ทุกคนฟังว่าแดร็กคิวล่าคือลูกของวาลาเรียสต้นตระกูลของแอนนาเรื่องก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อแดร็กคิวล่าถูกฆ่าโดยมือซ้ายของพระเจ้าแต่เมื่อเขาตายแดร็กคิวล่าก็ได้มอบวิญญาณให้กับซาตานเพื่อที่จะให้เขามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งโดยจะแลกด้วยการดื่มเลือดของผู้อื่นมหาอัศวินจึงรู้สึกผิดที่ได้กำเนิดปีศาจร้ายเขาก็เลยไปที่โรมเพื่อขออภัยโทษจึงได้เกิดข้อตกลงโดยเขาจะต้องฆ่าแดร็กคิวล่าให้ได้จึงจะได้รับการปลดบาดแก่สายเลือดตระกูลแต่วาลาเดียสก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าเขาไม่สามารถฆ่าลูกตัวเองเขาจึงจับแดร็กคิวล่าขังเอาไว้ในปราการน้ำแข็งหลังประตูมิติทำให้มันกลับออกมาไม่ได้แต่ซาตานก็ได้มอบปีกให้กับแดร็กคิวล่าละครับและพระเอกก็คิดออกเลยว่าแผนที่นี้แหละก็คือประตูและพระเอกก็ได้เอาชิ้นส่วนที่บาทหลวงให้กับเขาใส่ลงไปในชิ้นส่วนที่ขาดไปของประตูนั้นทำให้ประตูน้ำแข็งโผล่ออกมาเลยละโว้ยสุดยอดจริงๆเลยเนี่ยพวกพี่แกก็ได้เข้าไปในประตูนั้นและก็ได้เจอกับวังของแดร็กคิวล่าแล้วล่ะมันน่ากลัวมากๆเลยว่าแล้วพระเอกก็ได้ใช้พลังของ werewolf พาทุกคนเข้ามาในปราสาทเลยล่ะครับซึ่งในนั้นมันก็เป็นวังที่ใหญ่มากแถมมันก็มีตัวอ่อนลูกของแดร็กคิวล่าอยู่กันเต็มไปหมดอีกด้วยทุกๆคนก็ได้มาเจอกับอีกอร์พระเอกก็เลยจับมันไว้ทันทีและในตอนนั้นแฟรงเกนสไตน์ก็กำลังโดนพาตัวขึ้นไปยังห้องทดลองครับและพี่แกก็ได้บอกกับพระเอกว่าแดร็กคิวล่ามันมียาถอนอาถรรพ์ werewolf อยู่ครับทำให้ข่าวคิดออกเลยว่าที่จริงแล้ว werewolf นี่แหละที่จะสามารถฆ่าแดร็กคิวล่าได้เหมือนที่รูปนั้นบอกพระเอกก็เลยให้อีกอร์นำทางข่าวและแอนนาไปยังยาถอนอาถรรพ์ส่วนพระเอกของเราก็จะไปช่วยแฟรงเกนสไตน์และไปจัดการไอ้แดร็กคิวล่าล่ะครับแต่ก่อนที่จะไปพระเอกก็ได้ให้หมุนเงินกับเขาเผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นให้ฆ่าพระเอกทันทีและแอนนากับพระเอกก็ได้จูบกันด้วยแหละ ไอ้เขามันก็ได้จับแฟรงเกนสไตน์มาไว้กับตัวส่งไฟฟ้าและมันก็ได้ส่งพี่แกขึ้นไปยังหอคอยเลยไอ้อีกอก็ได้พาแอนนาและคามาถึงห้องเก็บยาแล้วล่ะครับแต่มันก็ได้ขังทั้งคู่เอาไว้ในห้องนั้นเลยครับทางของพระเอกของเราก็กำลังปีนขึ้นไปช่วยพี่แฟรงเกนสไตน์อยู่ครับแอนนาและเขาก็กำลังคิดอยู่เลยว่าจะเอายานั้นออกมายังไงดีแต่แล้วไอ้เอลิราก็โผล่มาแล้วเว้ยนางเอกก็เลยผลักยานั้นใส่มันจนทำให้น้ำกรดโดนหน้ามันเข้าไปเต็มๆและเจ๊แกก็เอาน้ำกรดนั้นราดใส่ประตูทำให้ข่าวหนีไปได้ส่วนแอนนาก็โดนเอลิราอัดยับเลยแหละครับเขาก็กำลังวิ่งข้ามสะพานไปอีกฝั่งเพื่อที่จะเอายาไปให้พระเอกแต่ไออีกอมันก็โผล่มาตามฆ่าพี่คาวอีกแล้วครับทางของพี่ Van Helsing ก็กำลังช่วยแฟรงเกนสไตน์ได้แล้วแต่แล้วฟ้าก็ผ่าลงมาเลยเว้ยมันก็ทำให้พลังงานไฟฟ้าจำนวนมหาศาลพุ่งเข้าใส่ตัวอ่อนของแวมไพร์เข้าไปเต็มๆซึ่งแดกมันก็ต้องการฟ้าผ่าอีกหนึ่งครั้งเท่านั้นก็จะทำให้ลูกของมันมีชีวิตขึ้นมาแต่ในตอนนั้นมันก็สังเกตเห็นว่าพระเอกกำลังช่วยพี่แฟรงเกนสไตน์อยู่มันก็เลยกลายร่างเป็นแย้มมีปีกและได้พุ่งไปอัดพระเอกทันทีว่าแล้วฟ้าก็ได้ผ่าลงมาใส่แฟรงเกนสไตน์อีกครั้งแล้วครับตูมจนทำให้ลูกๆของแดกคิวล่ามีชีวิตขึ้นมาเลยเว้ยแต่แฟรงเกนสไตน์ก็ได้ตกจากหอคอยนั้นแต่พี่แกก็คว้าสายสลิงเอาไว้ทำให้สายนั้นไปตีกับอีกอจนมันนี่ตกจากสะพานตายห่าตายโหงไปเลยล่ะครับเป็นไงล่ะมั้งทางของแอนนาก็กำลังปะทะกับอีเจแวมไพร์อยู่แต่เธอนั้นก็พลาดท่าจนเอลีราจับเธอไว้ได้และมันก็กำลังจะแดกเธอแล้วล่ะทางของเขาก็ได้เหวี่ยงพี่แฟรงค์ที่ห้อยดองแดงดองแดงไปแล้วพี่แกก็ลอยมาชนกับเจเอลีราเลยล่ะครับพระเอกก็ได้มาเผชิญหน้ากับไอ้แดกคิวล่ามันก็ได้มาบอกพระเอกครับว่าลูกๆของมันนั้นรอดแล้วแต่พระเอกก็ได้บอกมันไปว่าถ้าฆ่าแกได้ลูกๆของแกก็จะตายตามไปด้วยวันแล้วในตอนเที่ยงคืนพระจันทร์ก็เต็มดวงและพี่ Van Helsing ของเราก็ได้กลายเป็น werewolf เลยละเว้ยไอ้แดกคิวล่านี่ถึงกับกลัวตายกันเลยแหละแล้วพระเอกก็ได้สู้กับไอ้หน้าและขบแวมไพร์ทันทีบ้อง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 แอนนาก็ได้โหนสลิงหนีไอ้เอลิราและได้เอายาถอนอาถรรพ์จากเขาเพื่อที่จะไปช่วยพระเอกแต่ไอ้เอลิราก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆครับนางเอกก็เลยเอาหมุดเงินแทงมันเข้าให้จนอีเจเอลิรานี่ตายห่าตายโหงไปเลยละครับผมแรงหมากแรงนี่มึงพี่ Van Helsing ก็ได้อัดกับแดกคิวล่าอย่างเมามันเลยและพระเอกก็กำลังจะเผด็จศึกมันได้แล้วล่ะแต่แล้วพี่แกก็กลับมาเป็นคนเลยล่ะครับนั่นก็เพราะว่าเมฆนั้นได้บังดวงจันทร์เอาไว้และแดกคิวล่าก็ได้บอกความจริงกับพระเอกว่าพี่ Van Helsing นี่แหละที่เป็นคนฆ่ามันในอดีตโดยพระเอกนั้นได้รับมอบหมายทำหน้าที่เป็นมือซ้ายของพระเจ้าและแดกคิวล่ามันก็ต้องการแหวนของมันคืนจากพระเอกด้วยและแดกคิวล่ามันก็ต้องการจะฟื้นความทรงจำให้กับพระเอกแต่พระเอกก็ได้บอกมันไปว่าบางอย่างลืมไปละดีแล้วไอ้บักหำว่าแล้วพระเอกก็กลายร่างเป็น werewolf อีกครั้งและได้พุ่งไปกัดคอไอ้แดกทันทีมันก็ทำให้แดกคิวล่าตายห่าลงไปเลยล่ะครับและลูกๆของมันนับพันๆก็ตายตามมันไปด้วยนางเอกที่มาถึงพอดีเธอนั้นก็จะใช้ยาถอนอาถรรพ์นั้นกับพระเอกแต่พระเอกก็พุ่งไปอัดเจ๊แกเลยเว้ยข่าวที่ได้มาเห็นเหตุการณ์ก็กำลังจะฆ่าพระเอกด้วยหมุนเงินแต่พี่เวนก็จับพี่แกไว้ได้และในตอนนั้นพระเอกก็โดนยาแก้พิษไปพอดีครับแต่ที่น่าเศร้าก็คือแอนนานางเอกของเราได้ตายไปแล้วล่ะครับมันก็ทำให้พระเอกนี่เสียใจมากๆเลยอดได้เมียแล้วกู หลังจากวันนั้นพระเอกและเขาก็ได้มาทำพิธีศพให้กับแอนนาส่วนพี่แฟรงเกนสไตน์ก็ได้เริ่มออกเดินทางในหนทางของเขาครับในระหว่างที่พระเอกกำลังเผาศพของนางเอกพี่แกก็ได้สัมผัสถึงวิญญาณของเธอและแอนนาก็ได้ขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกับต้นตระกูลของเธอตามที่สาบานเอาไว้ครับโดยเธอนั้นก็ส่งยิ้มให้กับพระเอกด้วยล่ะครับผมหลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้มุ่งหน้ากลับไปยังโรมเพื่อที่จะทำภารกิจเป็นมือซ้ายของพระเจ้าต่อไปและเรื่องราวของ Van Helsing นักล่าเผ่าพันธุ์ปีศาจที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่อง Van Helsing นักล่าเผ่าพันธุ์ปีศาจนะครับเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่ดูในสมัยอ้อๆนะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะครับในสมัยนั้นรู้สึกว่าจะฉายช่องเจ็ดด้วยนะครับถ้าใครทันตอนนั้นก็แก่แล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะไปละจุ๊บๆ